ข้อสอบ Digital SAT เนี่ย จะมีแบ่งออกเป็น สอง โมดูล เราจะเรียกเป็นโมดูล หนึ่ง และโมดูล สอง โมดูล หนึ่ง นี่นะครับกับโมดูล สอง เนื้อหาหลักการนี่เหมือนกันหมดคืออยู่ใน สี่ กรอบ เพียงแต่คำถามโมดูล หนึ่ง เนี่ยจะง่ายกว่า พอลงไปโมดูล สอง ก็จะยากขึ้น แล้วก็ศัพท์ก็จะสูงขึ้น โมดูล หนึ่ง นี่เป็นหัวใจ โจทย์ง่ายเราต้องทำให้ได้ เราก็จะได้ข้อสอบโมดูล สอง ที่จะออกมายากขึ้นแล้วคะแนนสูงขึ้น เทคนิคสำคัญก็คือโมดูล หนึ่ง ต้องทำให้ดีที่สุด ก็เช่นเดิม ถ้าเรารู้ว่าหัวข้อใน สี่ หัวข้อเราอ่อนเรื่องไหนปั๊บ แก้ไขไปเสร็จเนี่ยโมดูล หนึ่ง เราจะผ่านสบายมากเลยครับ เราจะมีชุดทดสอบซึ่งน้องจะรู้ทันทีเลยว่า อะไรคือจุดที่เราพลาด อะไรคือจุดที่เราได้แล้ว แล้วจะได้ไปแก้ไข ให้มันตรงกับที่เราต้องการ ดังนั้นถามเราเข้ามานะครับ TutorOnline เราพร้อมที่จะช่วยเหลือน้องๆ ให้ร่วมทำคะแนนไปกับเรานะครับ